เอาหัวใจไหมหัวใจไหม
ไม่ใช่ครับดอกบัวฮะ
ดอกบัว
ทุกคน ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยสบาย แต่พี่มีภารกิจให้พวกเจ้าทำนั่นคือการพาลุงหมูฝอยของพวกเราไปพบกับป้ารวยที่ปากเกร็ดข้าคิดว่าคู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่เหมาะสมกันแต่ข้าว่าตอนนี้ข้าควรไปหาหมอกันฝากพวกเจ้าด้วยนะ
ลุง
ไป
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ
ขณะนี้เป็นเวลาแปดนาฬิกาพวกเราพร้อมรับภารกิจแล้วค่ะ กินกาแฟยังลุงวันนี้
กินแล้ว
หนูยังไม่ได้กินเลยลุงระวังนะ
ชีวิตเกิน
ระวัง
ลงเรือ
ป๋อมพร้อมแล้วปะไปกับเติ้ลอ่ะ
นั่งวินมอไซค์กับนั่งอันนี้เอาไหน
นั่งมอเตอร์ไซค์ว่ะ
ไป
ครั้งที่แล้วที่เรามาพี่ก็เลยบอกว่าอยากพาลุงมาเจอกับป้าหลวยนะอันนี้ป้าหลวยนะลุง
ชื่อหลวย
แล้วก็อันนี้คุณลุงประสิทธิ์ลุงหมูฝอย
อ่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
อายุเท่าไหร่นะ
ปีเดียวกันเลย
ปีเดียวกัน
แปดห้า
อายุเท่ากันพอดีเลย
ใครจะตายก่อนกัน
เรื่องตายเรื่องตายไม่ต้องพูด
แล้ววันนี้เราจะทำอะไรครับป้าหลวย
ลูกชุบ
โอเควัตถุดิบวันนี้เรามีอะไรบ้างคะ
มีถั่วเหลือง
แล้วก็มีน้ำตาลแล้วก็มีกะทิอันดับแรกอันนี้
ดับแรกเอาถั่วมาหุงเหมือนหุงข้าวจะเอาให้สีเหลืองหมดสามน้ำเลยมันจะขาวก็เปิดกะทิ
พอยัง
พอละ
พอนะ ไปนึ่ง
พอพอพอ
พอพอพอโอ้โหเครื่องปั่น เลิศแล้วเครื่องปั่นเขาดี
ได้ยังได้ยัง
ได้แล้ว
ครีมมี่มากเลยอ่ะ
เอาใส่หน่อยดิกะทิ อีกหน่อยเดี๋ยวมันไม่ร่อนลองดูตั้งไฟ
วันนี้คือขั้นตอนที่เท่าไหร่ขั้นตอนกวนหนูช่วยไหมหนูก็ต้องทำอย่างนี้ตลอดไปเลยเหรอ
เนื้อไม่มีกลางกระทะเลย
มีกระทะแต่พาย
อ้าว
ใครบอกจะเอาสูตรเท่านั้นเท่านี้ไม่มีนะครับรสมือล้วนๆทำกับคุณลุงเราก็กะเอาแล้วค่อยมาเป็นสูตรนะ
เออเหมือนกันทั้งคู่เลย
นานๆเจอคนรุ่นเดียวกันนะ
มันหายากคนรุ่นเดียวเจอกันนะรุ่นนี้เข้าไปดูโคนมะม่วงกันหมด
ได้ยังครับคุณยาย
ยังค่ะต้องให้ร่อนเลย
แป๊บนึงไฟมันดับกูก็ว่าอยู่ กูก็ว่ามันไม่ไปไหนมาไหนสักที
ไม่เห็นมันไหม้สักที
ได้ยังยาย
ได้ได้แล้วปิดแก๊สเลยใส่ถาดก่อนแล้วเดี๋ยวเราใส่ถุง
เรากวนถั่วเสร็จแล้วเรามาทำอะไรต่อ
นวดไง
นวดเสร็จแล้วก็ปั้นเลย
ถ้าไขข้อไม่ดีนี่ทำไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ได้ยัง
ยังไม่ได้ใส่สี
เราจะต้องใส่สีตอนนี้
ไม่ใส่
อ้าวเอาสีมาทำอะไรอ่ะ
สีไม่ชุบที่หลัง
อ๋อชุบที่หลังเหรอ
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรฮะ
บ้านก้อน
ก็จะปั้นกูลูกกลม
ๆแล้วก็จุ่มจุ่มสี
ละลายสีเลย
วันนี้เรามีสีอะไรบ้างคะคุณยาย
มีมาหลายสีอยู่ปั้นเสร็จแล้วชุบเลยชุบแล้วก็ตั้งโฟม
สีแดง
ไม่มีใครปั้นรูปหัวใจเลยอ่ะ
เนี่ย เขาปักอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
โอ้
อ๋อ
นี่ไงดูหัวใจหนูสิ
นานปั้น
เออสวยสวยทำยังไงหัวใจ
หัวใจทำอย่างนี้ค่ะ ปั้นอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะ ตูดแหลมๆ เสร็จปุ๊บ เอานี่ไม้ทำงี้
อ๋อตรงกลางฮะ
ใช่ค่ะ ได้แล้วหัวใจ ดูหัวใจลุงหน่อย นี่ อ่ะอ่ะสองคนสองคน
โอ้ยสวยอยู่เด้อ
เด
เอ้ย
ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันคะยาย
ชุบวุ้น
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วใช่ไหม
อ่าชุบวุ้นก็เสร็จ
ใส่น้ำเยอะขนาดไหนน้ำพอไหมพอนะ
จ้ะ
ใส่ไหมฮะ
ใส่มา ยายมันไม่ข้นไปเหรอ
ข้นไปน้ำไม่ยอมใส่
อ่าใส่ไปสิ
ใส่นิดนึง
อืม
คุณยายนี่ใส่ยัง
ใส่แล้ว
ได้แล้วเนาะ
เฮ้ย ทรงดี อันนี้เหมือนไอ้นี่เลยอะเต้าหู้
เสา
เสร็จแล้วค่ะ นี่คือผู้รอดชีวิตของเรานะคะ ลูกชุบฝีมือยายหลวยและคุณตาหมูฝอยชิม
เนี่ยสวย
อืมอ้ำ อร่อย
เดี๋ยวเอาคุณลุงให้ยายให้ยายลูกนึง
อืม อืม
เอาหัวใจไหมหัวใจไหม
ไม่ใช่ครับดอกบัวฮะ
ดอกบัว เก่งมาก แต่ความวุ่นวายยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ คุณยายกับคุณตาต้องอยู่กับหนูตลอดไป กับอีกเมนูหนึ่งขนมตะกร้อ
เดี๋ยวลุงก็หนีแล้วขึ้นต้นตาลไป
รอติดตามได้เลยนะคะ
ด้วยติดตามด้วยนะครับ
ช่วยติดตามหน่อยนะคะ
เสียงว่า